สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวทางช่อง Aomy วาไรตี้นะคะ จะพาเพื่อนๆมาที่วัดเทวราชกุญชรนะคะ จะมากราบขอพรกับท่านเทวราชเนรมิตนะคะ ซึ่งเป็นเทพทันใจประจำวัดเทวราชกุญชรนะคะเพื่อนๆ แล้วนอกจากนี้ในวัดนี้มีอะไรที่สำคัญสำคัญสวยงามอีกมากมาย เดี๋ยวทางช่อง Aomy วาไรตี้จะพาไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ไปค่ะ วัดเทวราชกุญชรเป็นวัดเก่าแก่ มีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา เดิมชื่อว่าวัดสมอแครง ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาใกล้กับสถาบันเทคโนโลยีราชมงคลเทเวศร์ และที่ใกล้ๆกันนะคะก็คือหอสมุดแห่งชาติ และรั้วติดกับหอสมุดแห่งชาติก็คือกรมศิลปากร ต่อมาในสมัยรัชกาลที่สี่ ท่านทรงสถาปนาวัดแห่งนี้เป็นพระอารามหลวง และพระราชทานนามว่าวัดเทวราชกุญชร แล้วก็ภายในบริเวณวัดนะคะเพื่อนๆ จะมีสิ่งปลูกสร้างเป็นสถาปัตยกรรมทรงปั้นหยาที่งดงามมากๆเลยนะคะ แม้กระทั่งกุฏิเจ้าอาวาสโรงเรียนปริยัติธรรมต่างๆนะคะ ที่เพื่อนๆเห็นประชาชนเขาต่อแถวยาวๆกันตรงนี้นะคะ ทุกท่านจะมาด้วยความศรัทธาต่อองค์เทวราชเนรมิตนะคะ หรือว่าเทพทันใจประจำวัดเทวราชกุญชร องค์ของท่านนี่จะทรงเครื่องไทยเป็นแบบไทยๆเลยนะคะ ประดิษฐานอยู่ด้านหน้าอาคารเทวราชธรรมสถิต อาคารปั้นหยาทรงประยุกต์ สวยงามมากๆเลยค่ะ อายุกว่าร้อยปี แล้วก็ปัจจุบันอาคารนี้เป็นอาคารอนุรักษ์ด้วยนะคะ ในแต่ละวันจะมีผู้คนแวะเวียนมาต่อคิว เพื่อขอพรกับองค์ท่านกันไม่ขาดสาย ถ้ายิ่งตอนสายๆไปเนี่ยคนจะยิ่งเยอะมากๆเลย หรือถ้าเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์แล้วก็วันหยุดเนี่ย คนจะต่อแถวยาวจนล้นออกนอกประตูวัด ผู้ที่ศรัทธาก็โดยเชื่อกันว่าหากใครขอพรกับองค์ท่าน จะได้รับความสำเร็จและสมหวังดังปรารถนาได้รวดเร็ว เพราะเชื่อว่าท่านเป็นเทพที่คอยปกปักรักษาคุ้มครอง แล้วก็ขจัดภัยให้มนุษย์โลกอีกด้วยนะคะเพื่อนๆ การขอพรกับองค์เทวราชเนรมิตนะคะ สามารถขอกับท่านได้เพียงหนึ่งอย่างเท่านั้น แล้วก็ห้ามบนด้วย ควรจะตั้งจิตอธิษฐานให้ดีๆ ตั้งสมาธิให้ดีๆ แล้วก็ขอเพียงหนึ่งอย่างนะคะเพื่อนๆ บริเวณใกล้เคียงกันนะคะ เพื่อนๆเราจะเห็นอาคารอเนกประสงค์เฉลิมพระเกียรติมวก ซึ่งภายในอาคารนี้จะประดิษฐานพระพุทธรูป ดาวดึงส์เทวราชเป็นพระพุทธรูปยืนปางอุ้มบาทเนื้อสำริดนะคะ งดงามมากๆเลย องค์สีดำเนี่ยค่ะ แล้วก็ศักดิ์สิทธิ์มากๆเลย สันนิษฐานว่าสร้างในสมัยอยุธยาตอนปลายนะคะ สำหรับตรงนี้ก็คือประดิษฐานพระพุทธจักรพรรดิพระพุทธรูปโบราณยุครัตนโกสินทร์ตอนต้นปางมารวิชัย ถ้าดูใกล้ๆแล้วองค์ท่านเนี่ยจะครองจีวรมีลายดอกไม้สวยงามมากๆเลย แล้วก็พระสงฆ์ในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนนั้นก็ครองจีวรลายดอกไม้เช่นกันนะคะ เพียงแต่ว่าดอกไม้เนี่ยสีไม่ชัดเจนแล้วก็เป็นสีเดียวกันไปกับจีวรเลย ธรรมเนียมนี้มีมาจนถึงสมัยรัชกาลที่ห้าค่ะ กราบพระเสร็จนะคะ เราก็เดินมาตรงบริเวณน้ำพุ ตรงนี้นะคะ เพื่อนๆเป็นจุดรับพลังที่ดีที่สุดของที่วัดเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูรอบๆวัดเทวราชกุญชรนะคะ ว่ามีอะไรอีก วันนี้แดดร้อนมากแล้วคนก็เยอะมากด้วย เดี๋ยวตามมานะคะเพื่อนๆ ตรงนี้เราจะเข้ามาที่ เราจะไปไหว้ ช้าง ช้างพระอินทร์กันนะคะ อยู่ตรงนู้นค่ะเพื่อนๆ เราได้พาเพื่อนๆเดินมาจนถึงด้านหน้าอาคารของพิพิธภัณฑ์สักทองกันแล้วนะคะ บริเวณนี้เป็นที่ประดิษฐานของรูปหล่อขององค์พระอินทร์ทรงช้างเอราวัณ และองค์ท่านทรงถือวชิราวุธเป็นอาวุธประจำพระองค์นะคะ แล้วก็ทางวัดเนี่ยได้มีการจัดทำ จุด หรือว่ามาร์กจุดไว้ให้ทางพวกเราเนี่ยได้ขอพรจากองค์ท่านไว้ด้านหน้าด้วยนะคะ แล้วก็ประชาชนนิยมมากราบไหว้ขอพรด้านความสำเร็จทุกประการจงมีแก่ข้าพเจ้า และถ้าวันไหนเนี่ยคนมากๆนะคะเพื่อนๆ เราจะต้องยืนต่อแถวต่อคิวกันยาวเลยนะคะ หลังจากขอพรกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะพาเพื่อนๆไปกราบพระประธานภายในพระอุโบสถกันค่ะ พระประธานภายในพระอุโบสถมีพระนามว่าพระพุทธเทวราชปฏิมากร องค์ท่านเป็นเนื้อสำริดลงรักปิดทอง ปางมารวิชัย ศิลปะทวาราวดีนะคะ แล้วก็ที่วัดแห่งนี้พุทธศาสนิกชนนิยมถวายผ้าไตร แทนการถวายด้วยดอกไม้ธูปเทียน แล้วก็น่าจะเป็นวัดแรกในประเทศไทยนะคะเพื่อนๆ ที่มีการทำแบบนี้ เพราะว่ามีความเชื่อกันว่าการถวายผ้าไตรเนี่ยศักดิ์สิทธิ์แล้วก็สำลิดผลตามที่ปรารถนาที่สุดเลย แล้วก็ปฏิบัติ จนถึงทุกวันนี้นะคะ ในส่วนของจิตรกรรมฝาผนังก็สวยงามแปลกตาไม่เหมือนที่อื่น เป็นภาพของเทวดามาชุมนุม ภาพที่พระพุทธเจ้าท่านเสด็จมาโปรดพระมารดา แล้วก็เป็นภาพที่พระองค์เสด็จลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะคะ แล้วก็ระหว่างบานหน้าต่างด้านล่าง จะมีภาพของพระภิกษุได้พิจารณาปรงอสุภกรรมฐาน อยู่รอบพระอุโบสถเลยนะคะ บรรยากาศของท้องฟ้าเหนือบนหนบจตุรมุขนะคะ บนหนบจตุรมุขสร้างครอบพระอุโบสถเก่าเมื่อปี สองห้าสามหก ภายในประดิษฐานหลวงพ่อดำพระพุทธรูปเก่าแก่ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา และยังใช้เป็นที่จัดแสดงพุทธศิลป์ เช่นพระพุทธรูปเก่าสมัยโบราณนะคะ นอกจากนั้นยังมีรอยพระพุทธบาทไม้ประดับมุกเก่า ซึ่งศักดิ์สิทธิ์ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา อายุเกือบเจ็ดร้อยปี ทางวัดได้นำมาประดิษฐานเป็นการถาวรที่นี่ด้วยนะคะ เพื่อนๆ เราสามารถมาเที่ยวแล้วก็เข้าไปรับรับชมได้เลยนะคะ อันนี้รอยพระพุทธบาท สถาปัตยกรรมอาคารที่นี่สวยๆมากเลยนะคะ จะเป็นทรงปั้นหยาประยุกต์ แล้วก็อาคารบางอาคารอย่างเช่นอาคารที่มีอายุร้อย ร้อยปีขึ้นไปนะคะเพื่อนๆ เขาจะกลายเป็นอาคารอนุรักษ์ไว้แล้วนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ของจริงนี่เหมือนเราเดินเข้ามาในแบบ วินเทจยังไงก็ไม่รู้อ่ะ บอกได้เลยว่าสวย คือซอยที่เราจะเดินไปท่าน้ำวัดเทวราชกุญชร เขาจะมีปล่อยปลาด้วยนะคะตรงนี้ อันนี้คือท่าน้ำที่เขาปล่อยปลากัน ที่ ศาลาทานบารมี ของวัดเทวราชกุญชร เราจะเห็นวิวสะพานพระรามแปดด้วยนะคะ สวย นี่ตรงศาลา ศาลาท่าน้ำวัดเทวราชกุญชรนะคะเนี่ย เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Aomy วาไรตี้ นะคะ กดติดตามกันไว้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวคลิปหน้าทางช่อง Aomy วาไรตี้ จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนอีก มีสาระนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกัน